สาธุเด้อเอาเอ้ยคุณครูบาอาจารย์กับพระองค์ขยมสุมอันจืน บันบารมี ปู่เท้าจินดามณีนาคราชเนสถิตสถานปราสาทหินเมืองตำ โกนเจ้าละลึกนึกดอนอันจืนโจรโมอ้อยดันเรยซาอ้อยปรวนกุกเนีย สาธุเด้อบนบารมีปู่ครูบาอาจารย์บุตรเท้าจินดามณี อ้อยพระขยมโมอรคุณบาทปู่เอ้ยจุยอ้อยเมตตาเรสากลเจ้าพอง เรียมดอบระนมโกนสม อันเจน ละออกโครเอ้ย อันเจนละโจนโม เรียมดับระนมโกนสมเนละอันเจน ละออกโครเอ้ย อันเจนละโจนโม ปู่เท้าจินดามณีนาคราช เอาเอ้ยอันเจน โมเวยน้อยโปรเน อันเจน ปู่เท้าจินดามณีนาคราชเอาเอ้ยอันเจนจนโม โอ้ยโปรเน ไงแน่ไงเจีย มันดอน เลียละ อันเจนโปรเวย โมจุย อ้อยโปรเน ไงแน่ไงเจียเน วิเลียละ คนสมนาอันเจลครูบา อาจารย์ เหล่าวงวาน ป งพญานาคา เนวสถิตเนสถาน กระนองวิมาน บาดาล เหล่าวงวาน ปางพญานาคาทัน เนวสถิตเนสถาน เมืองวิมานบาดาลทมเน สถิตสถาน เมืองบาดาลทมพยมสุมันจืน บนบรมัยเสด็จปู่เฒ่าจินดามณีนาคราชเนวสถิตสถานปราสาทหินเมืองต่ำพยมสมและลึกดึกดอนคุณครูบาอาจารย์ตีบดาทั้งหลาย ครูอาจารย์ปรับพระองค์ กนเจ้าอัญจืนจูนโม เรื่องกันตึมสมทวัดถวายบายเรียบายสไลเครื่องกริยาบูเจียเครื่องสังเวยบวงสรวง งานพิธีบูชาครูประจำปี คนสมอัญจืนปู่เท้าจินดาจูนโมออยดอนเฮย กราบบังคมเรียกได้ วันละทาครูเอ้ยอัญเชิญ เสด็จลงมา ให้พร ปู่เท้าจินดา มณีนาคราชเน อัญเชิญลงมาประสิทธิ ประทานพรปู่เท้าจินดา มณี นาคราชเน กนสมอัญเชิญ ลงมาให้ พร ช่วย ปกปัก รักษาลูกหลาน ให้สุขเน สำราญ บูชาเมตตา ช่วยปกปักเน รักษา ลูกหลาน ให้สุขสำราญ ปูชา มาช่วย สาธุเนื้อด้วยเมตตาบารมีพุทธเฒ่าจินดามณีนาคราช สอสังเหียน ชั้นเดียว เชิดเชิญ เฮีย ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ โมเบย ลูกราบปิงบอนขอพระพรปู่เท้าจินดา ลูกราบปิงวอนขอพระพรปู่เท้าจินดา มณีนาคา เชิญมาประทานพรเชิญมาประทานพร เฮีย เชิบเชิบ เชิบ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  ลูกราบปิงบอนขออัญเชิญเสด็จมา ลูกราบปิงบอนขออัญเชิญเสด็จลงมา ประทานพร มาประทานพรให้เจ้าภาพโชคดี วันนี้ปู่เมตตา ขอพรบารมีปู่เท้าจินดา ลูกกราบขอพรปู่เท้าจินดามณี นาคราชปู่จ้ามาช่วยที ปู่อยู่ที่ใด ปู่อยู่ที่ใดเชิญลงมาอวยพรเชิญลงมาอวยพร ลูกกราบอัญเชิญเทพไทยเทวา ลูกกราบอัญเชิญเทพไทยเทวาเราวงวานนาคาเราวงวานนาคาเชิญขึ้นมาประทานพร แล้วสวมเดี่ยวแคน ออกทางฟ้อนทางยาว ถวายครูบาอาจารย์ทุกองค์เนอ อีสานเหนืออีสานใต้เขมรเขมร ชึบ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  วันนี้ ทีมงานน้องทรายน้องอัดแห่งนนทะเล เครื่องบวงสรวง จัดถวายครูบาอาจารย์ประทานพร เห็นแต่ทีมงาน ของน้องทรายน้องอัดวันนี้ก็ให้เจริญรุ่งเรือง วันนี้พ่อ นารายณ์อีกพ่อปู่เท้าจินดามณีก็มาแล้ว แล้วเจ๊หนิงมาหรือยังเนี่ย ทีมงานลูกพ่อพระการมาหรือยังตอนนี้ ยังไม่เห็นเจ๊หนิงมาเลยอ่ะ เชิดเชิ ก็ผมก็จะทำไปเรื่อยๆเชิญให้ครบจนกว่าปู่จะบอกให้เลิก เพราะว่าเราจัดแล้วถวายแล้วก็ต้องทำให้ครบทุกอย่างนะแต่ว่าก็แล้วแต่ปู่จะสั่งให้หยุดเลิกตอนไหนก็ทำไปเรื่อยๆจนครบนะปู่นะเชิบเชิบ พุทธังรัตนัตยังเนธัมมังรัตนัตยังเนสังฆังรัตนัตยังคุณบิดรมารดาคุณครูบา อาจารย์เน ลูกขอย่อละขอย่อมือนอมลูกขอย่อละขอย่อมือนมนบมือนมละไหวอ้อย่อครูชื่นมาสู่พิธีการท่านใดย่อหัตถาวนไหวพญาเถนถึงป่าอันเสิร์มาละมาสามาปน มาลงควงละอวยใจไอ้บอน มาลงควงละอวยใจไอ้บอนจุลีก่อนวันเนวโอละนา โพ อันเชิญ อันเชิญลาสันเชิญองค์ไทยวงวานนาคาผู้พ้นเป็นใหญ่อยู่ในลาเจ้ากรุง บาดาล กันได้ยินนะเสียงเอิญเชิญแล้ว กันได้ยินนะเสียงเอิญเชิญแล้วลูกอันเชิญให้มานมวันท้าละไหวอ้อยอครูนอมมันท้าไหวอ้อยอครูเชิญมาสู่พิธีการสาดือเชิญมาสู่พิธีการสาดืออ้อละนา โอ้ โอ้ อ้าวกลองมา ชะ ทีมงานอ่างทองอย่ายอมแพ้สู้เขา วัดกาใสก็สู้เขา ก็ยินดีต้อนรับทีมงานคณะปฏิแห่งสิงห์บุรีนะฮะ ก็วันนี้มาทางเรือก็เลยมาช้าหน่อย ขอบพระคุณนะครับทีมงานลูกพ่อพระการนะครับนำโดยเจ๊หนิงนะฮะรวยๆนะฮะ อ้าวฟังเสียงพิณหน่อยเร็ว ด้วยอำนาจบุญบารมี วงวานแห่งพระยานาคราช เชิญเสด็จมา ประทานพรณบัดนี้ เชิด